ขาวโพลนอย่างงี้ ต้องเพิ่มสีสันซะหน่อย นี่แน่ แค่นี้ก็เสร็จละ
ต้นตาลมึงบังกำแพงบ้านอีกแล้วนะ
อุ๊ปส์ โทษที แล้วว่าแต่วันนี้วันอะไร
วันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคมวันฮาโลวีน
แล้วมึงรู้ได้ไงอะ
อ๋อกูอ่านสคริปต์ไง
ใครมากดกิ่งอะ
มึงไปรับแทนกูหน่อยสิกูยังเป็นดักแด้อยู่เลยเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่นาแดง
ถ้าไม่มีใครก็รีบปิดประตูแล้วก็มาดูรายการชิงร้อยชิงล้านเร็วสิ
โอเค เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเป็ดพระสุทัศน์ เออ อะไร
วันนี้เป็นวันฮาโลวีนแล้วก็อีดิสโปเกมอน เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ได้ไงต้นตาลกลับแล้วต้นต้นตาล เฮ้ยฟังกูอยู่ไหมเนี่ยอ๋อไม่นะแขนกูมันกลายเป็นนักเก็ตไปแล้ว
เฮ้ยกะลาดูนี่สิ มีคนแต่งตัวเป็นหนอนผีเสื้อด้วย
โอ้ยนอนไปเสื้อเลยของพวกมึงกูประสบอุบัติเหตุแล้วแล้วว่าแต่พวกมึงเป็นใครนะ
ฉันชื่อปัมปัมและนี่ก็กะลา
เอออะไรก็ช่างเถอะกูจะไปดูชิงร้อยชิงล้านแล้ว วันนี้เป็นวันฮาโลวีนแล้วก็อีดิสโปเกมอนฮะโอ้ย มึงทำได้กับกูเนี่ย ร่างกายมันขยับเองไม่ไม่เอาแล้ว